สวัสดีครับ Snooker Society เราก็มาอยู่ที่ Icon Snooker Club นะครับ รังสิตคลอง 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถ่ายคลิป แนะนำคลิปสอนสนุกโดยคนนี้ครับ อาจารย์แบงค์ครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์แบงค์โซโหนะครับผม
วันนี้
วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าเหลี่ยมในแต่ละวิธีไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนแทงมือขวาแต่เล็งตาซ้ายบางคนก็มือขวาตาขวา บางคนก็ไว้ตรงกลางอย่างยกตัวอย่างลอนนี่มือขวาตาซ้ายนะครับ จะทำมือซ้ายตาขวา สตีเฟนแฮนดี้มือขวาตาขวาเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ละคนมุมมองการเข้าจะไม่เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมจากมุมฝั่งโน้นเดี๋ยวมุมกล้อง ซูมไกลหน่อยครับจะได้เห็น
ผมถอยมานี่นะ
แนวชัดครับ ผมจะวางคิวที่พื้นให้เห็นแนวเล็งครับว่า นี่คือเหลี่ยมเต็มใบ หลุมอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
หลุมสีขาว อย่างลักษณะของคนแทงมือขวาตาขวานะครับ แนะนำให้ใช้ขาขวาเข้าเหลี่ยมก่อนเพราะว่าแนวสายตาขวาอยู่ที่หน้าขาขวา
ครับ
ยืนขาขวาให้ตรงก่อนครับ เสร็จแล้วก็เดินขาขวามาเหยียบแนวเส้นตรงครับ แล้วก็แยกตามหัวไหล่ อันนี้คือการเข้าแบบแรกนะครับสำหรับคนแทงมือขวาตาขวา
แทงมือขวาตาขวา
ครับผม อีกคนนึงมือขวาตาซ้ายนะครับจะให้เข้าอีกแบบครับจะเป็นการยืนที่กลางจมูกสะดือตรงเส้นก่อนครับ
ถ้าเขามองแล้วถนัดซ้ายตาซ้ายใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ถ้าคนแทงมือขวาตาซ้ายจะไปยืนหน้าขาขวาเข้าเขาจะมองเห็นภาพก่อนก้มไม่ชัดครับ ต้องยืนจากแนวกลางสะดือก่อนกลางจมูก แล้วก็เดินขาขวาเบี่ยงซ้ายมาเหยียบคิ้วครับ ลักษณะพูดสั้นๆเขาเรียกว่ายืนกลางแล้วเบี่ยง
อ๋อมันเบี่ยงเลยเนาะ
ครับผมเพราะว่าเรายืนกลางไปแล้วเราจะไปเดินตรงอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะเวลาก้มไปต้องเอียงตัวแทง
ครับ
ดูใหม่นะครับมือขวาตาขวายืนขาขวาตรงเนาะแล้วก็เดินตรงๆครับแล้วก็แยก มือขวาตาซ้ายให้ยืนกลางก่อนครับแต่เดินขาขวาเบี่ยงซ้ายมือไปเหยียบจมูกครับ เพราะว่าจมูกเราอยู่ที่แนวเส้นครับ
ครับ
เดินเหยียบจมูก ประมาณนี้ครับ
อ๋อมันก็จะเบี่ยงไปทางขวาหน่อย
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าคนที่ตัวอ้วนหรือว่าสรีระหน้าอกใหญ่นะครับจะให้ยืนที่ขาขวาเสร็จแล้วก็เดินเบี่ยงหน่อยเป็นนิ้วก้อยนิ้วนางเข้าเหลี่ยมอันนี้สำหรับคนตัวอ้วนเพราะว่าเวลาก้มไปจะติดหน้าอก
อ๋อ
นะครับหน้าอกใหญ่บางคนอย่างเช่นผู้หญิงเล่นสนุกเกอร์อย่างเงี้ยครับมีช่วงหน้าอกใหญ่จะให้ยืนขาขวาตรงแล้วก็เบี่ยง หรือยืนกลางก็ได้ครับแล้วก็เบี่ยงเยอะขึ้น บางคนมือขวาตาซ้ายแต่ตัวอ้วนครับ จะให้ยืนกลางก่อน เสร็จแล้วก็เดินเบี่ยงดูภาพช้านะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับคนแทงมือขวาตาซ้ายแล้วก็มีหน้าอกใหญ่ ซึ่งผมจะสอนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดูตามสรีระกับแนวสายตาของผู้เล่นครับ
ถ้าอย่างนี้ก็คือผมต้องแบบแรกเพราะผม ตาขวาถนัดตาขวา
ใช่ครับผม มือขวาตาขวายืนขาขวาตรงครับแล้วก็เดินให้ตรง แล้วก็แยกไปตามไหล่ คนแทงมือขวาตาซ้ายก็ยืนกลางแล้วก็เดินเบี่ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเหลี่ยมแบบไหนก็ตามนะครับยังไงขาขวาเรากับแนวคิวก็ต้องตรงกันอยู่ดีครับ
อันนี้คือตรงนี้สมมุติเป็นหลุมนะครับ
หรือบางคน ไม่ถนัดการยืนส้นขาชิดอนุญาตให้ยืนจมูกเข้าเหลี่ยมเหมือนเดิมได้ครับเป็นการถ่างขาสองข้าง ทีนี้การเดินเบี่ยงก็ต้องเดินเบี่ยงให้เยอะหน่อยครับประมาณคืบหนึ่งครับดูภาพช้านะครับ เราจะไปเดินอย่างนี้ไม่ได้ครับอันนี้ผมแกล้งทำให้ดู ยืนทางสะดือจมูกตรงเส้นแล้วก็เดินเบี่ยง ประมาณนี้ครับ การเข้าเหลี่ยมมี2แบบครับแบบมือขวาตาขวากับมือขวาตาซ้าย ทีนี้นักเรียนถามว่ามือขวาแล้วถ้าเกิดเล็งสองตา ก็เหมือนเดิมครับให้ยืนกลางก่อน ยืนกลางแล้วก็เบี่ยงอันนี้สำหรับคนแทงมือขวาสองตาแนะนำให้ใช้กลางสะดือเข้าเหลี่ยม กับมือขวาตาซ้ายก็แนะนำให้ใช้กลางสะดือเข้าเหลี่ยมจะง่ายกว่า
มือขวาสองตา
สองตาคือเวลาก้มไปคิ้วกับจมูกไปแนวตรงกันครับ
แล้วมันต่างจากมือขวา ตาขวายังไงอ่ะ
ทีนี้มือขวาสองตากับมือขวาตาขวา มันต่างกันตรงที่ถ้าคนที่ถนัดตาซ้ายตาขวา 50% เท่ากันเนี่ยเวลาเขาก้มไปมองตรงกลางจมูกจะเห็นภาพชัดกว่า นะครับ
ซึ่งอันนี้คือมันตรวจได้ใช่ไหม
ตรวจได้ครับผม
เดี๋ยวค่อยบอกว่าวิธีว่าตรวจยังไงว่า
ส่วนตัวผมเด่นขวาด้อยซ้ายผมจะก้มไปเลนกลางไม่ค่อยชัด จุดศูนย์กลางคางจะมาประมาณรูจมูกขวาเล็กน้อย ทีนี้นักเรียนถามครับอาจารย์ผมต้องเล็งตาไหน ผมตอบง่ายๆเลย
อ่า
ยูเล็งตาไหนก็ได้ครับที่ยูเห็นภาพชัดที่สุด
อืม
บางคนก็ซ้ายเยอะหน่อยขวาเยอะหน่อย ซ้ายขวาเล็กน้อยแล้วแต่ภาพที่เราเห็นชัดที่สุดครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมเวลาก้มไปคิวจะอยู่ประมาณนี้ จุดศูนย์กลางเบี่ยงขวาเล็กน้อยครับประมาณรูจมูก
อืม
อย่างแอนโทนีแม็กกิลนะครับก็อย่างนี้เลย
ผมเห็นระดับโลกบางคน
ครับลอนนี่ก็มือขวาตาซ้าย แต่ละคนจะเข้าแนวแทงไม่เหมือนกัน
ซึ่งเขาอาจจะ หาจุดของเขาเองแล้วมันเลยกลายเป็นลักษณะ
ใช่ครับผม
แบบนี้
ครับ
ว่าที่เขาจดแบบนั้นอ่ะ ไม่ตรงเนี่ยคือเขามองชัดที่สุด
ครับผมไว้ตรงไหนก็ได้ครับที่ว่าเราเห็นภาพชัดที่สุดครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อ้าวคราวนี้จะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ตรงไหนชัดที่สุดอ่ะ
เดี๋ยววิธีการรู้ได้ไงว่าตรงไหนชัดที่สุดใช่ไหมครับแนะนำเวลาเข้าเหลี่ยมให้ มองจากมุม top view ด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยๆก้มไปช้าๆในตำแหน่งที่เราเห็นภาพคิดว่าใช่ ขึ้นจากบนลงล่างช้าๆเดี๋ยวมันจะไปล็อกในแนวสายตาที่เขาเห็นชัดที่สุดเองครับ
ให้มองมาที่ ทองเหลืองหัวคิว
ใช่ครับผม ลักษณะเหมือนผมวางคิวตรงนี้ครับ
อ่ะ
กำลังก้มไปมองที่กลางลูกดำนะครับ ค่อยๆ top view จากบนลงล่างให้ช้าหน่อย ดูแนวตรงที่ใช่ เดี๋ยวมันจะไปล็อกตามสายตาธรรมชาติด้วยตัวเองครับ ของผมก็ประมาณนี้ไม่กลางแน่นอน
ก็คือเราต้องเอาแบบนี้ไม่ใช่ว่าพยายามที่จะต้องจมูกกับคางต้องตรง
ไม่ต้องครับเพราะว่า อย่างสมมติผมเป็น FC ลอนนี่ผมเห็นลอนนี่แทงมือขวาตาซ้าย เราจะไปเลียนแบบเขาไม่ได้เพราะว่าผมเด่นขวา ผมลองมาไว้ตาซ้ายนะครับอันนี้ลองมาไว้ตาซ้ายเนาะส่วนตัวผมนะครับ
คือแล้วแต่สายตา
มองไม่ชัดเลยครับ ภาพเบลอเลยครับไว้ตรงกลางยังพอมองเห็นครับแต่ไม่ชัดเท่ารูจมูกขวาครับ
ก็ต้องหาให้เจอ
ใช่ครับเพราะว่า DNA เราแต่ละคนไม่เท่ากัน
แล้วเราค่อยไปปรับ หรือว่าวิธีการยืนเข้าเหลี่ยมอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม วิธีการเช็คก็ไม่ยากครับบางคนก็เช็คอย่างนี้ทำเป็นสามเหลี่ยม มองดำตรงกลางเนาะแล้วก็ค่อยๆซูมเข้ามาให้ช้า อย่างเงี้ยดูออกครับผมเล็งตาขวาเด่นขวาแน่นอน แต่สนุกเกอร์กับยิงปืนไม่เหมือนกันนะครับยิงปืนหลับตาข้างเดียว
อืม
สนุกเกอร์ลืมสองตาแค่เบี่ยงจุดศูนย์กลางมาทางซ้ายขวาเล็กน้อย
อืมอืม โอเค
หรือไม่ก็ปิดตาชี้ก็ได้ครับบางคนชี้ให้ตรงโดยการลืมตาสองข้างก่อน
ใช่อ๋อผมใช้วิธีนี้แหละ
ตอนนี้ผมเห็นตรงนะครับเห็นตรงจากการลืมสองข้าง หลับซ้ายลืมขวาผมยังเห็นตรงครับ หลับขวาลืมซ้ายผมเห็นนิ้วชี้มาประมาณนี้เลยครับ
ใช่ใช่ผมก็
ครับผม
ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
เราก็จะรู้ว่า
นักเรียนผมบางคนก็ หลับขวาลืมซ้ายยังตรง พอหลับซ้ายลืมขวาไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยแหละครับคนที่เด่นตาซ้ายมากกว่าตาขวา
อ๋อ
หรือบางคนหลับข้างไหนก็ไม่ค่อยตรงครับ จะตรงเฉพาะลืมสองข้าง อันนี้คือบุคคลพิเศษครับใน 100 คนจะมีไม่เกิน10
อืม
คนครับที่เด่นซ้ายขวาอย่างละ 50% เท่ากัน เขาสามารถมองตรงกลางได้ครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ท่าสวยเลยนะ
ครับผม
หน้าตรงเลยนะ
หน้าตรงครับ แต่อย่างเด็กส่วนใหญ่ที่อายุ 13 ปีไม่เกิน 18 ปีเวลามาเรียนสนุกเกอร์กับผมนะครับผมจะให้น้องเขามองตรงกลางไปก่อน เพราะว่าเด็กเขาตาใสครับเดี๋ยวพออายุมากขึ้นเดี๋ยวมันจะปรับซ้ายปรับขวาไปตามที่เขาเห็นธรรมชาติ
อ๋อ อืมฉะนั้นหลายคนที่ไปกังวลว่าอุ๊ยทำไม
นะครับ
หน้าฉันไม่ตรง
ใช่ครับ
ไม่หล่อเหมือน
ครับผม
ก็อย่าไปกังวล
อย่าไปกังวลครับเอาที่เราเห็นชัดที่สุดครับ
โอเคเข้าใจละวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์แบงค์นะครับ
ครับผม นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นความรู้ที่ดีนะครับไปต่อยอดในการเล่นชีวิตจริงได้เยอะนะครับ
ใครอยากเรียนสนุกกับอาจารย์แบงค์ติดต่อได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวเบอร์ผมนะครับ 0819-147-147 ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับผม